ครับผมสวัสดีครับผม พบกับเราครับผมช่องพังน้องมุก Family ครับผมวันนี้พาน้องมุกมาอาบน้ำนะครับผม นี่ เราอาบน้ำแล้วนะครับผม อาบน้ำตอนเที่ยงครับผม ถูต้นไม้ปลายใจแล้วครับผม ได้ถูต้นไม้นะครับผมวันนี้ น้องมุกของเรา คันครับอากาศอากาศร้อนครับผมไม่ค่อยหนาวอากาศวันนี้ร้อน ร้อนแต่ลม อากาศร้อนแต่ลมแรงครับผม นี่ ถูเล่น อาบน้ำถูต้นไม้อย่างสบายใจครับผมคันมากครับ ตอนเช้าหนาวหนาวครับตอนเช้าหนาวพอมาตอนเที่ยงก็ร้อนครับ อาบน้ำสายยางครับผม เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะได้ไปเล่นน้ำมูลนะครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำมูลน่าจะสนุก น่าจะชอบใจน้องมุกเลยเวลาเล่นน้ำนี่ ไม่เคยลงเล่นน้ำสระเป็น หลายปีนะครับ น้องมุกของเรา เล่นน้ำสระ โอ้ มันครับน้องมุกเล่นถ้าได้ลงเล่นน้ำมันเลยครับ เล่นแรงมากครับ ถ้าไม่นำใจก็ไม่ขึ้นนะครับถ้าเล่นน้ำสระแล้ว ถ้าได้เล่นลงเล่นน้ำมูลน้ำคลองน้ำสระอย่างเงี้ย ขนาดควานยังตกน้ำครับถ้าควานลงไปด้วยควานตกน้ำเลยครับ ลงแบบให้ควานตั้งตัวเลยจนเดินเดินลงไปล้มตัวลงนอนเลยทำเออ น่าจะสนุก ตัวใหญ่มากนะครับผม โอ้ โอ้ สนุกครับผม สนุกเล่นน้ำยังสนุกมากเลย อาบน้ำยังสนุกมาก ความสุขของน้องมุกนะครับผมนี่ ได้อาบน้ำถูต้นไม้นี่ความสุขของเขาเลยครับ โอ้ โอ้เป็นไง ทำไมขี้เยอะเท ถอยมาถอยมา ถอยมามา มาใส่ ถอยมา มา แน่ไหม มา ถอยมา อ่ะกัดตัว ไปไหนถอยมา ถอยมานี่มา ถอย มาไปนะ เอ๊ะถอยมานี่ มาเนี่ย มานี่มามาถอยมาถอยมาหมุนมา หมุนมานี่มา มา มา มาเนี่ย แม่มาลงหัวลง ตามลงเลย หัวลงก่อน ตามลง ตามลงเลย ตามลงเลย หมก หมกจ๋าตามหัวลงนี่แม่ ครับผมคลิปนี้ขอจบที่ไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากเขาให้กำลังใจน้องมุกด้วยนะครับฝากช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ น้องมุกไปแล้วนู่น เริ่มกินต้นปาล์มแล้ว